ที่แรกในภาคอีสานที่มีบริการ Self service craft Tap เรากดเท่าไหร่ก็จ่ายแค่เท่านั้นเลย
เฮียเป้ารีวิว
และนี่เป็นอีกที่สำหรับคนขอนแก่น ที่ให้บรรยากาศผ่อนคลายและเป็นกันเอง และที่เซอร์ไพรส์คนขอนแก่นที่สุดในวันนี้ คือเขาเป็นที่แรกในภาคอีสานที่มี Self service craft Tap และใครที่เป็นสายเครื่องดื่มมีฟองแนะนำว่าต้องมาให้ได้ เพราะเขามีหลากหลายรสชาติให้เราลองอีกเยอะมาก ยิ่งบวกกับบรรยากาศสบายๆและ mood and tone ที่ให้ความคลาสสิกเลยทำให้ห้องนี้รู้สึกว่ามีเสน่ห์น่าค้นหาขึ้นไปอีก เพราะทุกคืนวันหยุดสุดสัปดาห์เขายังมีดนตรีสดและดีเจด้วย และตอนนี้เขาก็ยังมีเมนูรูปแบบใหม่สไตล์อังกฤษ ทั้ง Arugula Caprese ที่มาพร้อมชีสมอสซาเรลล่าสด หรือจะเป็น chicken pocket sandwich และเมนูอื่นๆที่มีเอกลักษณ์แตกต่างกันไป อย่างวันนี้ส่วนตัวแนะนำเป็น spicy chicken strip ที่จะมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะทุกคน ถือว่าที่นี่มีเมนูตั้งแต่ London Inn Classic ไปจนถึง London Inn Combo Roast อย่างเมนูนี้ที่มาพร้อมกับเนื้อไก่ที่ออกนุ่มๆกำลังดี ที่ผ่านการอบความร้อนสูงทำให้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ติดใจเลย และแน่นอนว่ายังมีเมนูอื่นๆที่น่าลองอย่างซีฟู้ดพิซซ่าและอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์กับเค้กก้อนนี้เลยค่ะทุกคน นอกจากจะได้สร้างความตื่นเต้นและได้คอนเทนต์แล้ว รสชาติของเค้กก้อนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเลยค่ะ และนี่ถือเป็นการปรับโฉมใหม่ที่อยากให้คนขอนแก่นได้สัมผัสกันดู คือเราสามารถเลือกที่จะนั่งชิลที่โต๊ะหรือเลือกนั่งที่บาร์ก็ได้ เพราะภายในห้องอาหาร London Inn นี้คือรองรับได้ถึง 80 คนเลย และเร็วๆนี้ก็ยังจะมีอาหารเช้าแบบอังกฤษดั้งเดิมด้วย และอยากแนะนำคนขอนแก่นให้มากันกับ London Inn ที่ตั้งอยู่ในโรงแรมอวานีขอนแก่นเลยนะทุกคน